สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้แรมโบ้หน้าแตกยับ โผล่คืนป้ายหมู่บ้านเสื้อแดง เจออดีตเสื้อแดงรุมต่อว่า พร้อมร้องเพลงกตัญญูทักษิณใส่หน้า เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 2563 แรมโบ้หรือสุพรอัฏฐาวงศ์เดินทางไปเป็นประธานรับมอบคืนป้ายหมู่บ้านเสื้อแดง และมอบป้ายและธงหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนเรารักประเทศไทย ณ อาคารศูนย์ประชุม และแสดงสินค้านานาชาติกลุ่ม GPS ตำบลริมกก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยมีนายอานนท์แสนน่าน อดีตประธานเครือข่ายหมู่บ้านคนเสื้อแดงแห่งประเทศไทย นายสมชัยแสงทอง และอดีตแกนนำภาคเหนือ 17 จังหวัด เป็นตัวแทนคืนป้ายหมู่บ้านเสื้อแดง และรับมอบธงหมู่บ้านวิสาหกิจ เรารักประเทศไทย ซึ่งมีสมาชิกร่วมงานกว่า 1,000 คน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจออดีตเสื้อแดงรุมต่อว่า พร้อมร้องเพลงกตัญญูทักษิณใส่หน้า พร้อมต่อว่าแรมโบ้ว่า คืนป้าย ถอดเสื้อแดงได้ แต่อุดมการณ์อยู่ในใจ พร้อมกับระบุว่าการนำป้ายมาคืนแบบนี้ในภาคเหนือ ถือเป็นการหยามใจกันสำหรับสุพรอัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสาน เป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ เคยเป็นอดีตรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ และอดีตแกนนำนปช.สายฮาร์ดคอร์โดยเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม เวลา 14 นาฬิกานายสุพรอัฏฐาวงศ์ อดีตแกนนำเสื้อแดงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธี รับมอบคืนป้ายหมู่บ้านเสื้อแดง และมอบป้ายและธงหมู่บ้าน วิสาหกิจชุมชนเรารักประเทศไทย โดยนายสุพรได้กล่าวปราศัยกับแกนนำและสมาชิกที่มาร่วมงานดังกล่าวว่า ต้องขอขอบคุณแกนนำและอดีตพี่น้องคนเสื้อแดงทุกคนที่มาร่วมมือกัน เพื่อสลายสีเสื้อในครั้งนี้ เราจะไม่มีสีเสื้ออื่นๆนอกจากสีธงชาติ ขาวน้ำเงินแดง หมายถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันที่พวกเราคนไทยต้องช่วยปกป้องไว้ วันนี้ประเทศไทยเราต้องการความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ และรวมพลังคนไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะต้องเลิกการทะเลาะ เลิกขัดแย้งกันหันหน้ามาร่วมมือกับรัฐบาล เพื่อมุ่งสู่การส่งเสริมอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ ปลดหนี้ปลดสินให้กับพี่น้องเกษตรกรของเราทุกคน เอาเวลาที่จะไปชุมนุมทางการเมืองบนถนน หันมาทำมาหากินดีกว่า เพื่อให้พวกเรามีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ มีกินมีใช้ ให้สุขสบายมากขึ้นกว่าเดิม และเป็นการทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมั่งคั่ง และยั่งยืนในทุกครัวเรือน ในวันข้างหน้าอันใกล้นี้ วันนี้ประเทศไทยภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลมีความตั้งใจ ที่จะต้องขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม ช่วยกันขับเคลื่อนประเทศ ไปสู่ทิศทางการพัฒนาที่ยั่งยืน ร่วมกันเพื่อให้บ้านเมืองของเราเจริญรุ่งเรือง ภายใต้แนวทางรวมไทยสร้างชาติที่นายกได้ให้แนวทางไว้ และสำคัญที่สุดรัฐบาล มีความต้องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน แก้ไขปัญหาความยากจน ที่ทุกคนได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา นายกและรัฐบาลได้ทุ่มเทเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบ และจะต้องเดินหน้าดูแลต่อไป เพื่อให้ทุกคนฟื้นกลับสู่วิถีชีวิตใหม่ให้ได้ ดังนั้นการรวมตัวจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน เรารักประเทศไทย ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ตามศาสตร์พระราชา ถือเป็นสิ่งที่ควรสนับสนุนอย่างยิ่ง และตนเชื่อมั่นว่ารัฐบาลก็พร้อมจะเข้ามาดูแล และให้กลุ่มได้ขับเคลื่อนเดินหน้าในอาชีพ ให้มีรายได้มากขึ้นต่อไป นายสุพรกล่าว หลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น คำว่าหน้าแหกใช้ไม่ได้กับคนนี้หรอกนะ เพราะไอ้นี่มันหน้าด้าน ด้านยิ่งกว่า หนังจุดๆๆ ตอแหลสุดๆไอ้นี่มันไม่ใช่คนดีอย่าไปคบมัน อาการเหมือนกำลังจะโดนถีบหัวส่ง คนทรยศในอนาคตจะได้รับการตอบแทนอย่างสาสม ระวังทักษิณฟาดหลังแอ่นนะ ไอ้หมาหลายเจ้ากินข้าวหลายเรือน จ้างหน้าม้าไปคืนป้ายน่าจะหมดไปเยอะ แต่สุดท้ายก็โป๊แตก แหกตาประชาชนตามสันดานเดิมๆ สักวันคุณจะต้องได้รับผลกรรมไอ้แรมโบ้ มาหลายเจ้ากินข้าวหลายเรือนจบไม่สวยสักตัว เอาแล้วงานนี้บิ๊กตู่มีหนาว อีสานโพลเขย่าบิ๊กตู่ เลือกตั้งใหม่ต้องการหญิงหน่อย เป็นนายก เพื่อมากอบกู้เศรษฐกิจของประเทศ เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 2563 เมื่อเวลา 10:30 น.ที่ศูนย์วิจัยธุรกิจและเศรษฐกิจอีสาน คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น นายสุทินเวียนวิวัฒน์ หัวหน้าโครงการสำรวจอีสานโพลได้เปิดเผยผลสำรวจเรื่อง ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคต่อภาวะเศรษฐกิจอีสานไตรมาส 2/2563 สำรวจกลุ่มตัวอย่าง 1,107 ราย ในพื้นที่ 20 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 4-7 กรกฎาคม พบว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคต่อภาวะเศรษฐกิจอีสานไตรมาส 2/2563 เท่ากับ 56.0 ซึ่งต่ำกว่า 100 เป็นไตรมาสที่ 12 ติดต่อกัน และคาดว่าไตรมาสถัดไปกรกฎาคมถึงกันยายนจะแย่ลงกว่าเดิม ส่วนผลงานรัฐบาลด้านเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมาได้ 29.6 จากคะแนนเต็ม 100 เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมา ซึ่งได้คะแนน 25.0 เป็นผลมาจากการที่ประชาชนได้รับเงินเยียวยาจากผลกระทบโควิด และมาตรการช่วยเหลืออื่นๆ ขณะที่ผลงานโดยรวมของรัฐบาลได้ 30.6 จากเต็ม 100 เมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้ว ซึ่งได้คะแนน 25.2 จากการที่รัฐควบคุมการระบาดของโควิดได้ และขณะที่มาตรการทางเศรษฐกิจที่ต้องการให้รัฐบาลทำ3อันดับแรกก็คือ จ่ายเงินเยียวยาต่ออีก1เดือน จัดหางานให้คนตกงานและลดภาษีต่างๆ หากมีการเลือกตั้งใหม่อยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อมากอบกู้เศรษฐกิจของประเทศ ร้อยละ 47.0 ระบุ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ร้อยละ 17.0 ระบุ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ร้อยละ 16.1 นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ร้อยละ 4.7 นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ร้อยละ 4.6 นายอนุทินชาญวีรกุล ร้อยละ 3.0 นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ร้อยละ 1.8 นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ร้อยละ 0.7 นายกรณ์จติกาวนิช ขณะที่ความเห็นอื่นๆร้อยละ 5.1 เสรีพิสุทธิ์แฉใบสั่งพลังประชารัฐจ้องเขี่ยพ้นประธานกมธ.ปปช.ตอบกลับไพบูลย์ศิระปรินาทำอะไรไม่ได้ เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม ปี 2563 ที่รัฐสภา พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สส.บัญชีรายชื่อ และหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ได้กล่าวถึงเหตุการณ์องค์ประชุมสภาผู้แทนราษฎรไม่ครบ ทำให้ประชุมสภาล่ม เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาว่า เป็นเพราะสมาชิกไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ และต้องพิจารณาตัวเองด้วย แม้จะเปิดโอกาสให้ฟังการอภิปรายนอกห้องประชุมได้ แต่สมาชิกหลายคนถือโอกาสออกนอกพื้นที่สภาไปเลย ซึ่งขณะนั้นตนก็อยู่ในห้องประชุมคณะกรรมาธิการ แต่ในที่สุดก็ไม่ครบองค์ประชุม จึงไม่สามารถเดินหน้าประชุมต่อไปได้ และขอให้สังเกตการประชุมช่วงบ่ายหรือเย็นก็จะเห็นว่ามีสมาชิกบางตา เมื่อถามถึงกรณีที่นายไพบูลย์ นิติตะวัน สส.บัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ ในฐานะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร เตรียมเสนอขอเลื่อนญัตติถอดถอนออกจากประธานคณะกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาก่อน โดยกล่าวหาว่าชิงลักหลับยื่นให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ไต่สวนและเอาผิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นั้นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าวว่าไม่ได้แอบลงมติ เพราะกรรมาธิการมีการแจ้งวาระล่วงหน้าก่อน 3 วัน ซึ่งนายไพบูลย์ได้ลงชื่อร่วมประชุมในวันลงมติเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาด้วย ขอย้ำว่าผมทำงานตรงไปตรงมา ไม่เช่นนั้นคงไม่กล้าเอาผิด นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีหรือครม.ทั้งคณะ และทั้งนายไพบูลย์ นายศิระเจนจาคะ สส.กทม.พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะกรรมาธิการก็มาลงชื่อ แต่ไม่ได้อยู่ทำหน้าที่เช่นเดียวกับนางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะกรรมาธิการที่มาทำหน้าที่ในช่วงบ่าย ผมมองว่าการกระทำของนายไพบูลย์เพื่อปกป้องตัวเองที่ไม่ทำหน้าที่ เกรงกลัวจะถูกเล่นงาน เพราะพรรคพลังประชารัฐส่งมาเพื่อจะมาล้มผมถึง3คน แต่ทำอะไรไม่ได้ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด แนวหน้า และไทยโพสต์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี